สำหรับประชาชนกว่า สองพัน ชีวิตเหนือเขื่อนภูมิพล ทุกนาทีฉุกเฉินคือการต่อสู้กับเวลาและการเดินทางที่ยาวนาน จาก หนึ่ง ชั่วโมงเศษสู่ สามสิบ ชั่วโมงในฤดูฝน คือระยะเวลาที่ชาวบ้านต้องเผชิญเพื่อเข้าถึงการรักษาพยาบาล ทำให้เกิดโครงการเรือพยาบาลฉุกเฉินต้นแบบ ผลงานวิจัยของอาจารย์มัตติกาใจจันทร์และคณะ จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ที่ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับนานาชาติ จากงาน The forty-nine International Exhibition of Invention Geneva และสร้างสรรค์ขึ้นโดยบริษัท LantaCruse จากไอเดียเล็กๆ สู่การออกแบบที่คิดอย่างรอบด้าน ทั้งความเร็ว ความปลอดภัย และฟังก์ชันทางการแพทย์ ด้วยเทคโนโลยีที่แม่นยำ ชิ้นส่วนทุกชิ้นถูกเตรียมพร้อมสำหรับการประกอบ จากโครงสร้างหลักที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของเรือ ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นด้วยฝีมือของทีมช่างผู้ชำนาญ จนถึงการประกอบเก๋งเรือและท้องเรือเข้าด้วยกัน งานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างและเดินทางมาถึงครึ่งทาง ด้วยหน้าเรือที่เปิดกว้างเพื่อให้ลำเลียงผู้ป่วยได้สะดวก ท้องเรือคาทามารันที่สร้างความเสถียรขณะช่วยเหลือ และติดตั้งเครื่องยนต์กำลังสูง Suzuki ดี เอส สองร้อย เอ พี สอง เครื่อง ถูกติดตั้งเพื่อรับประกันการส่งต่อที่รวดเร็ว พร้อมทดสอบสมรรถนะจริงกลางทะเล ทั้งด้านความเร็ว การทรงตัว และความมั่นคง จากเรือเปล่าสู่ห้องพยาบาลฉุกเฉินลอยน้ำ ติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิตครบครัน ที่สำคัญ เรือลำนี้สามารถสื่อสารผ่านระบบเทเลเมดิซีน เพื่อส่งข้อมูลผู้ป่วยแบบเรียลไทม์ไปยังโรงพยาบาลปลายทาง ทำให้แพทย์สามารถให้คำแนะนำได้ทันท่วงที เสมือนมีห้องฉุกเฉินลอยน้ำ และในขั้นตอนสุดท้าย สีสันและสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือ เพื่อสาธารณประโยชน์ ถูกแต่งแต้มลงบนตัวเรือ นี่คือผลลัพธ์จากความมุ่งมั่นและความร่วมมือของทุกภาคส่วน เรือพยาบาลแห่งความหวัง พร้อมแล้วที่จะออกปฏิบัติภารกิจต่อชีวิตผู้คนในพื้นที่ห่างไกล โดยเป็นต้นแบบที่จะส่งต่อความหวังนี้ไปยังพื้นที่เหนือเขื่อนอื่นๆ ทั่วประเทศไทยต่อไป